ที่โรงแรมเชียงใหม่ภูคำ จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ จัดขึ้นเพื่อให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็น รวมถึงการสะท้อนปัญหา อุปสรรค ในการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ และเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมี นางทิพย์ระวี รัตนรังสรรค์ ท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวให้การต้อนรับ ทั้งนี้ในการจัดประชุมผู้เข้าร่วมจะได้รับฟังการอภิปราย และชี้แจงแนวทางการพัฒนาท้องถิ่นสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน และแนวทางการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ร่วมกันอีกด้วย สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน